งาน ห้า ใช่ที่ไม่ต้องรอโชค คืองานที่ไม่ใช่อ่ะถ้าอยู่ต่อไปอ่ะมันก็ไม่ก้าวหน้า เปลี่ยนซะเถอะ เชื่อไหมว่าท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ ลึกๆในใจของพนักงานมนุษย์เงินเดือน ก็รู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่ใช่ แต่ก็ไม่มีที่ไป อยากลาออกไปหางานที่ใช่ให้เจอสักที แล้วก็แบบว่าสาบานได้เลยว่า ถ้าเจองานที่ใช่ ก็พร้อมที่จะทำงานแบบถวายหัวถวายชีวิตกันเลย ฟังแล้วมาเล่ากับเต๋า Nine Days วันนี้ครับเราเลยจะมาพูดถึงงาน ห้า ใช่ให้ทุกคนออกไปค้นหากันครับ จริงอยู่ว่าโชคชะตาจะพาโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เสมอ แต่ว่างานในฝันหรือว่างานที่ใช่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว ช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกับคนหลายๆคนครับ หัวข้อหลักที่คุยกันเลยก็คือจะทำงานอะไรดี และอะไรคืองานที่ใช่ของตัวเอง ก็พอจะสรุปนิยามของความใช่ ออกมาเป็น ห้า ใช่ ที่ต้องมีให้ครบ ถ้าไม่ครบก็ต้องเตรียมเดินทางเสี่ยงโชคครั้งใหม่กันแล้วล่ะ ไปดูเลย หนึ่ง หัวหน้าที่ใช่ข้อนี้สำคัญมาก่อนเลย ถ้างานที่ทำนั้นจะต้องมีคนมาเป็นหัวหน้า ให้ดูก่อนเลยว่าหัวหน้าและตัวเราเองอ่ะมีวิสัยทัศน์ตรงกันหรือเปล่า มีวิสัยทัศน์ทางเดียวกันไหม เดินทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อ่ะทำไปยังไงก็ต่อกันไม่ติดอยู่ดีแหละ ข้อดีของการเป็นลูกน้องเนี่ยคือสามารถลาออกได้ สามารถลาขาดจากสถานะของการเป็นลูกน้องได้ด้วยการลาออก ถ้าต่อไม่ติดอ่ะก็อย่าพยายามต่อ สอง เพื่อนร่วมงานที่ใช่ บรรยากาศระยะใกล้คือสิ่งที่สำคัญ การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีอ่ะมีคนที่ใช้ลมหายใจด้วยกันอย่างน้อยๆก็แปดชั่วโมงต่อวัน ถ้าเจอคนที่สบายใจแล้วอยู่ด้วยกันได้ ก็คงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดว่าไหมหายใจด้วยกันแปดชั่วโมงต่อวันนะเนาะเพื่อนร่วมงานนี่มีผลมากเลยนะเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่ไหนอะสามบริษัทที่ใช่ อันนี้เป็นบรรยากาศระยะไกลขึ้นมาหน่อย แต่ก็สำคัญ บริษัทต้องมีความมั่นคง ในระดับที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่รับได้ และก็ต้องสนับสนุนการเรียนรู้ บริษัทต้องเป็นเหมือนมหาวิทยาลัยที่พัฒนาคน ไม่ใช่เอะอะจะใช้งานอย่างเดียว ดูวิสัยทัศน์ง่ายๆเลยนะว่าวิสัยทัศน์บริษัทเป็นยังไง ถ้าต้องการใช้งานเราไปหาแรงงานอื่นลาออกซะเรามาทำงานเราให้ใจกับบริษัท บริษัทก็ต้องให้ใจกับเราด้วย สวัสดิการเรื่องรายได้เรื่องอะไรเนี่ยอยากให้มองเป็นของแถม เพราะชีวิตเราอ่ะไม่ได้ทำงานกับบริษัทนี้บริษัทเดียวหรอกเชื่อสิ เพราะฉะนั้นบริษัทที่พัฒนาคนคือบริษัทที่ใช่ ถ้าไม่ใช่จบจบสาม สี่เวลาที่ใช่ งานที่ใช่ต้องมาในเวลาที่เหมาะสม ไม่ต่างอะไรกับเนื้อคู่อ่ะมาผิดเวลาก็ปิ๋ว เนื้อคู่ก็ต้องมาในวันที่พร้อม ความสามารถเราคู่ควรกับบริษัท การมาเร็วหรือมาช้าเกินไปอาจจะไม่ใช่เรื่องดี จะเป็นคู่แท้ที่อยู่กันไปนานๆ ก็ต้องมาถูกจังหวะ ห้า ความสามารถที่ใช่สำคัญไม่แพ้ข้ออื่นเลย คนแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถมีศาสตร์และศิลป์ที่แตกต่างกัน โลกนี้ไม่มีงานที่ดีที่สุดที่จะเหมาะกับทุกคน หรือใครก็ได้ ค้นหาความสามารถและความถนัดของตัวเองให้เจอ หางานที่เหมาะสมกับความสามารถนั้นๆ ก็จะเจองานที่ใช่อย่างแน่นอน พูดไปพูดมานะ บางทีงานที่ใช่อ่ะมันก็ต้องอาศัยโชคอยู่บ้าง แต่ถ้าใครเจองานที่ใช่ในแบบที่พูดถึงกอดแน่นๆเลย ไม่ได้หาได้บ่อยๆห้าใช่แบบนี้เชื่อดิ จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปง่ายๆในการหางานที่ใช่ห้าใช่ไม่ต้องรอโชค แต่ถ้ามีโชคหน่อยหนึ่งก็คงดีเนาะฝากกดติดตามช่อง nine Days และรายการฟังแล้วมาเล่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากแชร์ให้เพื่อนมาดูด้วยกันนะเพื่อนคนไหนที่กำลังหางานอยู่อ่ะแล้วจะได้ทำงานอย่างมีความสุขกับสิ่งที่ใช่ของตัวเองจบ